นี่คือเฟสสองนะพิมพ์ กำลังจะไปทางบ้านพิมพ์ วันนี้เป็นวันที่ เท่าไหร่หก ตอนเวลาห้าโมง สองนาที ตรงจุดนี้น้ำจะไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ต่อไปนี่แหละคือจุดที่น้ำ จะเยอะมากๆเลย เนี่ยลงไปตรงเนี้ยน้ำเยอะมากพิมพ์ ฟุตบาทมองไม่เห็นแล้วอ่ะตอนนี้ แกคิดว่าลงไปน่าจะมิด น่าจะมิดล้อจักรยานนะเนี่ย โอ้โห เข้าบ้านแล้วครับ ตอนนี้เริ่มเข้าบ้านคนแล้ว เบาด้วยพี่ แสดงว่า คนที่บ้านดีเขาต้องประสบปัญหาอย่างแน่ๆเลย เบาด้วยพี่ เป็นทะเลสาบไปแล้วตอนนี้พิมพ์เขตสามอ่ะ ไม่เห็นฟุตบาทแล้วครับตอนนี้ ขึ้นกว่าเมื่อวานพิมพ์ขึ้นกว่าเมื่อวาน เฟสหนึ่งยังไม่มาครับผม เอ๊ะมีรถใครจอดอยู่หน้าบ้านพิมพ์เนี่ย เข้าถึงข้างในบ้านเรียบร้อยนะพิมพ์